ตอนนี้ผมคิดว่าเหรียญมีมทางฝั่งของอเมริกานะครับ ก็ลงมาถึงจุดต่ำสุดละ เหลือเวลาที่จะทำให้ราคาไปที่ราคาหนึ่ง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มาติดตามเหรียญทีละเหรียญด้วยกันนะ เอาชิบะก่อนนะครับ เนื่องจากชิบะตอนนี้นะครับ ก็ ตัวของโทเค็นเนี่ย ในEtherscan ละกันนะครับ ในวาฬ Alert นะครับ ฉะนั้นในวาฬ Alert หมายความว่า การโอนธุรกรรมเนี่ย มันเยอะกับ Etherscan เนาะ นะครับ อันนี้คือเป็นภาพ macro เลยของคริปโตนะครับ ถ้าเกิดปรากฏในวาฬ Alert ได้เนี่ย ถือว่าเป็นการโอนธุรกรรมที่ใหญ่นะครับ มูลค่าเนี่ยเขาบอกว่า 25.90 ล้าน นะครับ แล้วก็วาฬตัวนี้นะครับ เป็นวาฬอันดับที่ 31 นะครับ แล้วก็เป็นรายใหญ่ด้วย ได้สะสมชิบะประมาณ 3.81 ล้านนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ซึ่งมูลค่าประมาณ25 ล้านดอลลาร์นะครับ ก็หรือประมาณ 25.8 ล้านดอลลาร์ในธุรกรรมเดียวนะครับ ก็ถือว่า เป็นวาฬที่ใหญ่มากๆนะครับ ในวาฬ Alert เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น Etherscan เนี่ย ก็จะเป็นวาฬตัวเล็กกว่านี้ แล้วก็การทำธุรกรรมจะเล็กกว่านี้ นะครับ ถือว่าเป็นวาฬตัวใหญ่มากๆนะครับ ฉะนั้น ถามว่าถ้าเกิดขึ้นในวาฬ Alert จะมีผลกับราคาไหม ประมาณ 60% จะมีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเอฟเฟกจะน้อยหรือมาก ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้ราคาทั้งชิบะทั้ง FLOKI ทั้ง PEPE เนี่ย คือบีบต่ำสุดละ นะครับ ตอนนี้เขากำลังรอว่า เหรียญเนี่ย มันจะทำการระเบิดอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อจะไปราคาหนึ่ง แล้วถ้าเกิดมีการขึ้นดอกเบี้ยหรือมีการกดดันอะไรอีก ก็จะลงมาอีก ซึ่งแอลคอยเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าถ้าไม่มีการปลดดอกเบี้ยเนี่ย แนวต้านจะอยู่แค่ตรงนี้ สำหรับเหรียญของฝั่งอเมริกา นะครับ เรามาดูวาฬอีกกลุ่มหนึ่งด้วยกันนะครับ เป็นของอีกข่าวหนึ่ง คือวาฬกลุ่มพวก ตัวเล็กเนี่ยยังไม่มี นะครับ ก็คิดว่า วาฬเนี่ย ได้ทำไอตัวใหญ่เนี่ยตัวนี้นะ ได้ทำการโอนไปยัง Cold Wallet ก่อนนะครับ แล้วรอความชัดเจนของอัตราเงินเฟ้อในวันนี้ นะครับ เราค่อยทำการ ดัมราคาขึ้นไปที่ระดับราคาหนึ่ง เนาะ นะครับ ฉะนั้นข้อมูลเนี่ยเกี่ยวกับวาฬน่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เพราะมันมีวาฬหัวทุยเนาะวาฬตัวใหญ่นะครับ แล้ววาฬขนาดกลางแล้วก็เม่า ตอนนี้เม่าแทบไม่เหลือละ นะครับ ฉะนั้นวาฬเขาก็มีการเก็บสะสมเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นมาข่าวที่ 3 ด้วยกันนะครับ เป็นข่าวที่น่าสนใจมาก เนื่องจากว่าตอนนี้อเมริกาพยายามที่จะสะสมชิบะอยู่ เพราะว่าชิบะเนี่ยเป็นเหรียญที่ ไม่กี่ตัวที่อยู่ในอเมริกาแล้วไม่ถูกฟ้องนะครับ ฉะนั้นน่าสนใจตรงนี้ เขาบอกว่าผู้ชิงตำแหน่งนะครับ ผู้ว่าการรัฐของสหรัฐ แสดงการสนับสนุนนะครับ SHIBA INU โดยเน้นย้ำถึง การฟื้นตัวอย่างรุนแรงนะครับ และดึงดูดผู้ใช้มากขึ้นเพราะราคามันต่ำที่สุดแล้ว ท่ามกลางความปั่นป่วนของตลาดนะครับ โดยคุณแชนเนอร์เบรผู้สมัครชิงตำแหน่ง ผู้ว่าการรัฐคนสำคัญของสหรัฐนะครับ ในการเลือกตั้งมีที่ในนอร์ทแคโรไลนาได้ประกาศ อย่างเป็น สาธารณะนะครับ ว่าจะมีการสนับสนุน SHIBA INU อย่างที่เบรนะครับ ได้กล่าวบนทวิตเตอร์เพื่อแบ่งปันความ ติดตามนะ ความกระตือรือร้นต่างๆสำหรับคนที่ติดตาม SHIBA INU นะครับ เพื่อให้ดึงดูดผู้ใช้มากขึ้นนะครับ โดยข้อความที่เขียนว่าฉันได้รับเงินในวันพรุ่งนี้ และฉันยังคงซื้อชิป บุคคลทางการเมืองของสหรัฐเขาก็กล่าวไว้ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นชิบะ ก็ตอนนี้ จะต้องดูด้วยกัน นะครับ เขาบอกว่าจำได้ว่าในปี 2021 เบรนะครับ เข้าร่วมกับ Shib Army และเปลี่ยนโปรไฟล์ Twitter ของเขาให้สะท้อนถึง เหรียญของชิบะนะครับ ตรงนี้คือเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะครับ เขาก็บอกใน Crypto Basic นะครับ เขาก็รับรองชิบะเนี่ยแหละ นะครับ ข้อมูลของเบรเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณนี้ เรามาดูข้อมูลของชิบะเรียมด้วยกัน ก็แบบเดิมนะครับ คือเขาตั้งใจจะให้เป็นสเกลเล็กของ Ethereum นะครับ ที่เป็น Mainnet นะครับ ที่อัปเกรดนั่นแหละ นะครับ ซึ่งชิบะเนี่ยก็จะใช้สำหรับเป็นบ้านหลังที่ 2 ของ Ethereum นะครับ ใช้สำหรับการ ทำพวกกลุ่มของเหรียญมีมนะครับ ตอนนี้ก็มีอย่าง PawSwap PawChain PawZone นะครับ แล้วก็แบบบลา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 เลยนะครับ หลายตัวเลย นะครับ ก็เริ่มที่จะ ไอเหรียญเล็กๆอ่ะที่คุณถืออยู่นะครับ และยังไม่เข้ากระดานตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่ นะครับ ขาดสภาพคล่องก็ อดทนหน่อยละกัน นะครับ ผมเชื่อว่าเหรียญเหล่านี้มันค่อยๆเติบโตขึ้น นะครับ และถ้าเกิดจังหวะมาดีเมื่อไหร่ ราคามันก็จะขึ้นไปเอง นะครับ ถ้าเกิดมาจากโมชิจริงๆอะนะครับ ดังนั้นก็จะมีอยู่หลายเหรียญเลยที่ตอนนี้เขาเข้าไปถือเข้าไปเล่นกันนะครับ ก็ต้องไม่เกิน$100นะเหรียญพวกนั้นนะครับ ตอนนี้ผมนั่งลุ้นเหรียญ Shikoku มากกว่านะครับ เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจาก Ethereum แต่เหรียญพวกนี้นะครับ เหรียญมีมเนี่ย นะครับ ก็จะใช้พวกชิบะเหรียญเนี่ยแหละ ส่วน Ethereum เนี่ย ฝั่งของ Ethereum เนี่ย ใครจะ เข้ามาใช้บริการของ Ethereum เนี่ย ก็น่าจะเป็นพวกเหรียญใหญ่ๆนะครับ คือเขาจะแบ่งการตลาดหรือคลาสของตลาดออกไป อ่ะนะครับ มาข่าวต่อมาเกี่ยวกับร้านอาหารเวลี่นะครับ ก็มีการ อัปเดตความคืบหน้าของ ชัยโตชิคุสมะด้วยนะครับ เขาก็มีการรายงานจาก Crypto Basic นะครับ ว่าร้านอาหารเวลี่เนี่ย ก็มีโครงการทำ NFT เนาะระดมทุนนะครับ โดยใช้แบรนด์ของชิบะเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ได้เปิดเผยการขยายสาขาด้วยร้านใหม่ 2 แห่งด้วย นะครับ มุ่งเน้น การลิงก์นะครับ ระหว่างชิบะกับชุมชนเนาะ ฉะนั้นข้อมูลเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณนี้ของร้านอาหารเวลี่ นะครับ ส่วนรายละเอียดอะไรการพูดเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะสำคัญอะไรมากนะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญของ FLOKI นะครับ อันนี้มาจาก cryptonews.net นะครับ ตัวนี้ก็ FLOKI เพิ่ม 8% นะครับ โดยแพลตฟอร์มการซื้อขายใหม่ แล้วก็มีการเปิดมหาลัย FLOKI นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Unicity FLOKI นะครับ เขาเลยมีการปรับขึ้นของ FLOKI ถึง 8% ไอ้ตัวนี้นะครับ จะเข้าไปสำหรับประเทศโลกที่3นะครับ ที่ต้องการที่จะเข้ามาเรียน การลงทุนนะครับ ในเหรียญพวกนี้ นะครับ เขาก็เปิดเป็นตำราด้วย แล้วก็เป็นการสอนเนาะ คอร์สแบบออนไลน์เนี่ยนะครับ คล้ายๆกับพวก Zoom อะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็มีการสอนมีระดับเลเวลนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่า FLOKI เนี่ย เขาวางการตลาดนะครับ จริงๆคือ FLOKI เป็นเหรียญของฝั่งอเมริกาจริงๆนะครับ แต่เขา ก็มีการหลีกเลี่ยงนะ คือว่า ไอ้ center ใหญ่ๆของเขาเนี่ย ไม่ได้อยู่ในอเมริกาโดยตรง อาจจะอยู่ที่ลาวนะครับ เคนยา หรือว่า ไนจีเรีย หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เปิดโรงเรียนต่างๆด้วย นะครับ เพื่อจะเข้าไปสู่โลกที่3 แล้วก็ทำการซื้อ FLOKI แต่ตอนนี้เขาวางตำแหน่งที่เอเชียก่อน นะครับ ก็น่าจะมี โดยเฉพาะกลุ่มของคนจีน นะครับ คนจีนหรือคนเชื้อสายจีนทางเอเชีย ตอนนี้เขาเจาะไปแม้กระทั่งกีฬานะครับ การแข่งขันพวกเทนนิสอะไรพวกนี้นะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นแล้วว่าข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้แหละเกี่ยวกับ FLOKI นะครับ FLOKI ก็ถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่ ต้องมีแหละนะครับ มันเติบโตได้เยอะนะครับ แล้ว Market Cap มัน ยังอยู่ rank 100อันดับแรก คือบางจังหวะมันขึ้นมา100อะนะ แต่บางจังหวะมันก็ตกไปอะนะครับ คือมันยังเติบโตได้อีกนะ ซึ่งชิบะเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าต้องรอ Bitcoin halving จริงๆนะครับ ราคาถึงจะไปได้ตามนั้น รวมถึง การควบคุมเงินเฟ้อนะ พวกดอกอะไรพวกนี้นะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ SHIBA INU PEPE FLOKI นะครับ Dogecoin เหรียญอะไรพวกนี้blah blah blah นะครับ เราก็มีกลุ่มอยู่ นะครับ เราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มชิบะอยู่ นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราหวังว่า เหรียญมีมพวกนี้นะครับ SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แข่งขันเทรดฟิวเจอร์เดือนมิถุนาเทรดเพื่อรับ MacBook Pro ชิงส่วนลดส่วนแบ่งประมาณ 80,000 USDT ลงทะเบียนได้เลยกับกระดาน Bitget ณวันนี้เดือนมิถุนายนเท่านั้น ท่านใดสนใจสามารถสมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย Bitget คือกระดานหนึ่งในใจคุณ Bitget นะครับ มีโปรตัวใหม่ คือรับ USDT ราคาถูกสุดๆเลยแค่ 5 บาทเท่านั้นต่อ 1 USDT หลักการจริงๆ มันมีรายละเอียดอยู่ ลองเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ง่ายๆคือสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ คุณจะได้สิทธินั้นทันที ที่จะซื้อในราคานี้ ฉะนั้น 5 บาทเท่านั้นต่อ 1 USDT พลาดไม่ได้ นะครับ ถ้าเกิดคุณพลาดแล้ว จะไม่มีของถูกมากกว่านี้